มาดูไอ้ตาอ้วนครับ อุ้ยตาอ้วนตัวเท่าฝ่ามือเลย ดูดิโอ้ ทามะซาบะอีกตัวอู้ โอ้ ครับผมสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำบ่อปลาคราฟครับนี่สวนหน้าบ้านของเราครับทำสวนเล็กๆครับบ่อปลาคราฟตรงนี้ครับที่ว่างๆเนี่ยครับ นี่ก็เป็นสวนต้นไม้ครับ เนี่ยโคกเก้าชั้นครับ นี่ก็จะเป็นบ่อปลาคราฟครับนี่ ท่อ PVC เหลือใช้ครับนี่ครับเราก็จะเอามาทำแต่ มันเล็กไปครับ นะครับมันเล็กไปเดี๋ยวเราจะเสริมครับมันของเป็นของที่เหลือใช้ครับ เรามาทำครับ ครับแล้วเราจะมาต่อครับให้มันวัด ขนาดแล้วก็ ให้มันได้พอดีครับ มาลองดูกันครับว่าจะเป็นยังไง นี่เลยครับเราก็วัดขนาดได้แล้วครับ นี่เราต้องการความยาวประมาณนี้ครับเราก็ต่อท่อครับต่อท่อให้ยาวขึ้น นี่ครับพอบ่อทำบ่อให้ยาวขึ้นครับเพื่อมันจะได้ลงนั่นพอดี ครับผมเรามาทำกันครับดูกันครับ นี่ครับเราก็ตัด นี่จะทำต่อมาสี่ด้านสี่มุมนะครับ ต่อมาแล้วก็เราจะประหยัดครับ โดยไม้ครับเอาไม้เสริมกลางครับ ประมาณนี้เอาไม้เสริมกลางแล้วก็ต่อมาแบบนี้ ครับดูกันครับ นี่ครับ เราก็จะต่อมาประมาณนี้ครับ นี่ครับ เอาไม้ แล้วก็เสียบกลางครับเป็นแกนกลางครับประมาณนี้ ครับ ต่อกันประมาณนี้ครับ นะครับเราจะทำแบบประหยัดครับนี่ครับทำริมเป็นไม้ครับเป็นไม้เลื้อยออกมาแบบนี้ครับ ประหยัดครับงบ0 บาทครับของเรือใช้ นี่ครับ เสียบเข้าไปแล้วก็ต่อกันเลยครับ พอดีแน่นๆนะครับ ครับทำ4 อันครับ นี่ครับเราก็จะได้ประมาณนี้ครับ แล้วก็ นี่ครับเราก็จะได้บ่อที่เราต้องการแล้วครับ นี่ครับเราก็ได้บ่อที่เราต้องการแล้วครับขนาดที่เราต้องการครับ ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมเรามาดูกันขั้นตอนต่อไปครับ เดี๋ยวไปลองวัดขนาดดูกันครับว่าจะตรง สเปคไหม โอ้ เดี๋ยวลงได้พอดีครับ เดี๋ยวก็จะเอาอันนั้นออกกันครับเอาเก้าอี้ออกก่อน ครับผมเราก็จะได้บ่อแบบนี้ครับ ประมาณนี้ครับในโครงมันนะครับ นี่ เป็นอะไรประมาณนี้ครับ เดี๋ยวจะหาอะไรมาเสริมตรงกลางก่อนนะครับ น่าจะไม่แข็งแรงครับ เสริมตั้งนะครับโอเคครับผม มาดูต่อไปนะครับ ครับผมเราก็จะเอาเศษเก้าอี้เมื่อกี้ครับที่ยกออกมานะครับมาเสริมครับ มาเสริมความแข็งแรงนี่ครับ เราจะมาดัดแปลงครับมาดูกันครับ จะทำยังไง <coughs> ปวกกินครับ <coughs> ปวกกินไม้เหล็กเหลือแต่เหล็กครับ นี่ครับ เราไปเริ่มเสริมอีกครับ นี่ครับประมาณนี้ครับครับ ครับบ่อฟ้ายางของเรานี่ครับบ่อฟ้ายางของเราก็เหลือใช้ครับ เป็นบ่อเก่าครับเราจะมาลองทำดูกันครับ เดี๋ยวจะมาวัดขนาดแล้วก็ตัด ให้ลงครับ เดี๋ยวก็ทำความสะอาดผ้าใบก่อนครับ สักหน่อยครับ ครับเราผ้าใบลงครับ ประมาณนี้ครับ ครับผมเราก็กำลังจัดนะครับประมาณนี้ครับ นี่ครับเราจะเอาให้เป็นให้เข้าที่ครับ ครับผมเราจะลงไปในบ่อเราจะไล่ตามพื้นข้างล่างครับพื้นดินครับ นี่ครับเราจะไล่ประมาณนี้ครับ ครับแล้วก็ไปไกลเสร็จครับแล้วก็เก็บไฟข้างบนครับ เนี่ยเราจะประมาณนี้ครับไล่ให้มันลงตัวครับเดี๋ยวพื้นเราจะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมครับผมเราเก็บไฟลงครับ ครับผมบ่อปลาคราฟของเราก็เสร็จเป็นเรียบร้อยครับ นี่ครับ แล้วเราทำตอน นี่ครับ เราก็ร้อยประมาณนี้ครับ เราก็จะได้บ่อประมาณนี้ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ลองเติมน้ำครับว่าจะรั่วไหม ถ้าไม่รั่วก็แปลว่าใช้ได้ครับเราก็เก็บชายเอาต้นไม้มาเสริมเก็บชายเล็กน้อยก็ใช้ได้แล้วครับ โอเคครับผม ครับเดี๋ยวเสร็จเราก็จะทดลองเติมน้ำดูก่อนนะครับ โอเคครับเรามาดูกันครับ ครับผมเราก็ทำ เหล็กเสริมโครงไม่ให้มันบ่อแบะออกครับ ก็ จะเสริมโครงเหล็กแบบนี้ครับ นี่ครับ พอดีครับ ลงหลุมพอดีครับนี่ กันบ่อ แบะออกครับนี่ เพิ่มความแข็งแรงนิดนึงครับ โอเคครับก็จะประมาณนี้แหละครับ น้ำของเราก็ได้ค่อนบ่อแล้วครับ ครับผมไป2 3 วันครับมาดูบ่อแล้วครับรั่วครับสรุปรั่วซึมครับ เดี๋ยว นะครับเป็นพยางเก่าครับก็เลยมีซึมมีรั่วครับเดี๋ยวเราจะเอาพยางใส่พยางสีขุ่นครับมาลองอีกรอบ เดี๋ยวมาลองอีกชั้นนึงครับดูกันครับ นี่นะครับศูนย์บาทแต่อุปกรณ์รั่วครับพยางรั่ว ครับเดี๋ยวยางอย่างนี้ครับลองรอบเป็นยังไง อันนี้เราก็จะรั่วครับมีสองชั้นเราก็ต้องสองชั้น ครับผมเราก็เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ประมาณนี้ครับ นี่ครับเห็นไหมครับใช้ชั่วคราวก่อนครับ กระทันหันครับเพราะว่าจะไปเอาปลาแล้วครับอีกแค่ชั่วโมงนึงก็ออกไปเอาปลาแล้วครับ ปลาคราฟครับปลาคราฟ ต่อไปเราก็มาเติมน้ำครับ ครับต่อไปเราก็เติมน้ำลองดูครับ นี่ครับเราก็เปิดน้ำลองดูนะครับจะเอาใช้ชั่วคราวก่อนครับ ปลามาแล้วก็ยังไงก็เปลี่ยนใหม่ครับ นี่ โอเคครับผม นี่ครับ บ่อสวยๆเลยครับ <laughs> เราก็จะเปิดแค่นี้พอครับ ครับ เลยหนึ่งมือหน่อยครับแค่นี้กันครับ เราแวะเปิดเยอะจะแตกครับ เราได้ปลาทองมาครับ นี่ปลาทองมา3ตัวครับ โอ้ตัวเอฟตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยครับเราจะพักน้ำไปก่อนนะครับพัก นี่เราก็แช่ไว้งี้ก่อนครับ ให้ปลาปรับสภาพก่อนครับกับน้ำใหม่ สัก 2-3 ชั่วโมงครับ นี่ครับปลาทองของเราอ้วน โอ้ตัวใหญ่มากครับใหญ่กว่ากำปั้นอีกครับ โอเคครับผม ครับผมผ่านไป2 ชั่วโมงแล้วครับเราก็จะมาปล่อยปลาครับ นี่ครับ นี่ครับมีผู้ใจดีคนบ้านเดียวกันให้มาครับ เราก็เลยจะเลี้ยงครับ จะเลี้ยงทดลอง แล้ว อู้ไอ้อ้วนไปแล้ว นี่เลยครับสวยงามมากครับ นี่ ครับดูครับ อ้วนๆเลยครับ ครับผมประมาณนี้ครับ ลองมาจับดูครับตัวใหญ่แค่ไหน โอ้ เกือบเท่าฝ่ามือครับไอ้ตาอ้วน ท้องจะแตกไหมนี่ครับ ไปไป สวยๆครับ ครับผม ชื่อเขาก็ทามะซาบะครับมาดูครับไอ้อ้วนโอ้ยท้องจะแตกไหมครับนี่ โอ้ยไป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  ตาอ้วน Tamasaba ครับ เป็นตระกูล ปลาทองแหละครับ แต่นำเข้าจากญี่ปุ่นครับ เห็นว่านะครับ นี่ครับ จะเป็นตัวใหญ่ครับพันธุ์ตัวใหญ่ครับโอเคครับผม มาดูไอ้ตาอ้วนครับ อุ้ย ตาอ้วนตัวเท่าฝ่ามือเลย ดูดิโอ้ ทามะซาบะอีกตัวอู้ โอ้